ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับสู่ช่อง miewnitcha อีกแล้วนะคะ วันเนี้ยก็คือได้ฤกษ์เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะบินไปสิงคโปร์นะคะ ก็เลยแบบสั่งของมาเยอะมากๆนะคะ ก็เลยจะมา unbox อันใจให้ทุกคนดูกันนะคะคือจะแปะพิกัดทุกอย่างนะคะใน description box ข้างล่างให้นะคะ ทุกคน คือบอกเลยว่าต้องตามของมันต้องมีทุกคนแล้วบอกที่สำคัญคือราคาคือแบบน่ารักมากๆนะคะ ทุกคน วันนี้บอกเลยว่าเยอะมากๆ unbox อันใจต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวอาจจะมาทยอยทีละอาจจะมีบางส่วนที่แบบว่าแอบแกะมาแล้วนิดนึง มาเริ่มที่ชิ้นแรกของเราเลยนะคะ เป็นเกาะอกเกาะใจเอยใดนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือแอบแกะมาแล้วนิดนึง นี่เลยคือน่ารักมากๆใส่ไปคาเฟ่ก็ได้ ไปกลางคืนก็คือเก๋กรุบนะคะ ทุกคนก็ราคาคือแบบน่ารักมากๆ อันนี้คือจำราคาไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวแปะให้นะทุกคน แล้วก็จะมีความแบบได้หลุดลุ่ยไปใดๆนิดนึงไม่เป็นไรนะ ให้อภัยได้นะคะ ทุกคน นี้คือถือว่าราคาน่ารักโอเคเลย เกาะอกเกาะใจอันที่สองนะคะของเรา อันนี้ก็คือสั่งมาจากร้านเดียวกันนะทุกคน คือเห็นแล้วมันแบบ มันต้องโดน มันต้องจัด แล้วก็น่ารักไม่ไหว ทุกคนมันต้องโดนอะชุดนี้มันต้องมา วาย ทู เค ต้องเข้านะคะทุกคน แต่เราจะแปะ reference ไว้ให้นะ จริงๆ เราก็สามารถหา reference อะไรจากพวกแอปอะไรพวกเนี้ยได้เลยนะ แล้วก็แบบเออ อันไหนที่เรามีแล้วก็เอามา adapt แต่งตามได้เลยนะคะ อันนี้นะต้องมีราคาน่ารักมากๆ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ ก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน แต่ก็เป็น feel วาย ทู เค วาย ทู ใจ เสื้อที่แบบมันมีสองชั้นสอง layer อะทุกคนเคยเห็นไหม อันนี้อุ้ยเขาค่อนข้างแพ็คมาอย่างดีนะคะ บางอันก็คือเหมือนจะแกะดูแล้วว่าเออพัสดุได้ครบหรือเปล่าอะไร feel นี้นะคะ นี่น้องก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะคะนะน่ารักมาก อ๋อข้างในมันก็จะเป็น feel แบบผ้ากรุบกริบกรุบใจเล็กๆน้อยๆนะทุกคน แต่ว่าแยกกันไม่ได้นะ เพราะว่าเหมือนเขาเย็บติดกันมา feel นี้แล้วมันก็จะใส่เป็น feel แบบสองชั้นอะ get มะ เป็น feel สองชั้น feel นี้นะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยไป try on ให้ดูอีกทีนึงต่อมาเป็นอีกอันนึง อันนี้อาจจะแบบคละๆกันนิดนึงนะ มีทั้งเสื้อ มีทั้งชุดอะไรต่างๆ รองเท้า น่ารักไม่ไหวทุกคน ราคาดีนะ ราคาเลิศ พวกนี้ใช้ได้ค่อนข้างโอเคคงทนอยู่นะคะทุกคน ต่อมานะคะ อันนี้เป็น Synthetic Official Synthetic เนี่ยจริงๆก็ซื้อค่อนข้างบ่อย อันนี้เราสั่งเสื้อมาคือเป็นเสื้อเหมือนกับว่าเสื้อฮูดนิดนึงนะคะ เสื้อแบบชิคาโก้เธอ oversize ตัวใหญ่มาก รู้สึกว่าชอบอะไร feel นี้นะคะ นี่แล้วก็จะพับเป็น feel นี้เลย นี่ น่ารักอ่ะ ดูดิ นี่เลย แล้วก็เราก็ใส่แบบ AirPods ลุคแบบชิคๆหูฟังหนึ่งอะไรเงี้ย คือได้เลยนะทุกคน สวยน่ารักมาก อ่ะ ไปตามกันได้นะคะ อันนี้ราคาหลักร้อยเหมือนกัน คือคัดมาแล้วว่าหลักสิบหลักร้อยทุกคนจับต้องได้แน่นอน ตัวเนื้อผ้าก็คือค่อนข้างหนาเลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนุ่มๆอะไร feel นี้น่าจะกันหนาวได้พอสมควร อันนี้น่าจะเป็นหมวกนะทุกคน ถ้าจำไม่ผิดก็คิดว่าน่าจะแต่งตัวกับเสื้อเกาะอกของเรานะคะ แกหนาวเลยปะ หนาวเลย คริสต์มาสเลย feel นี้ก็ที่ plan ไว้ก็น่าจะใส่กับตัวนี้ แกมันน่ารักมาก น่ารักไม่ไหว ทุกคนบ้าไปแล้ว เยี่ยม ของต้องมี เอาอะไรดี อ๋อ นี่ดีกว่านี้แกะแล้วกางเกงยีน นี่กางเกงยีนคือแบบลายน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดู เอ้ย โอเคเลยนะทุกคน เนื้อผ้าดูโอเคเลยไหนน่าจะเป็นของนำเข้าจากจีนทั้งนั้นแหละ อาจจะต้องแบบ เออ รอของนิดนึง แล้วก็ใครที่แบบว่า plan จะเที่ยวหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ต้องแบบ เออ สั่งก่อนล่วงหน้าสักนิดนึงนะคะ เผื่อแบบรอนานอะไรอย่างงี้เนาะ เอ้ย ดี ดี น่ารักนะคะ เป็นทรงกระบอกแบบนี้ ต่อมาเลย อันนี้จะไปออกเป็นเสื้อยืดเสื้อใจใส่แบบใส่เที่ยวเล่นใส่นอนอะไรอย่างนี้ได้นะคะทุกคน โอ้ยน่ารัก เธอมันน่ารักมาก ตัวหนึ่งสีแบบอันนี้กันมาได้เลย ให้ดู มันได้เว้ย เห็นปะ อันนี้อีกตัวหนึ่งก็คือจะคล้ายๆกัน มันๆนิดหน่อยๆ คือแบบไม่ได้หนามากอะไรขนาดนั้น น่ารักใส่ ต่อมาคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้านะคะทุกคนงานแต่งใดๆ มันถึงจุดที่แบบ เราจะต้องไปงานแต่งเพื่อนแล้วว่ะมันมันมันมาในจุดนี้แล้วอะทุกคน ยินดีกับทุกคนด้วยนะคะ ดูสภาพกล่องอาจจะเอ่ม บูบี้นิดนึงนะคะทุกคน คือแต่คือราคามันก็คิดว่าน่าจะไม่เสียหายอะไร ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน อันนี้ลองสั่งมาเล่นๆแต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะ แต่ก็ ก็ได้อยู่นะเอาดีๆส้นประมาณนี้เห็นไหม เท่าที่ดูมันไม่ได้มีอะไรแบบชำรุดเสียหายนะคะทุกคนก็ น่ารักอยู่นะ อันนี้อะไรวะ เสื้อไหมพรมน่ารักนะ ดูทุกคน แต่ว่าผ้ามันก็จะไม่ได้หนามากนะคะ แบบ เออแบบ ไม่ไม่ได้กันหนาวอะไรอะใส่เป็นแบบเป็น prop พอสวยงามเนาะ ดู detail ความกระดุมน่ารัก แต่ก็จะมี นิดๆหน่อยๆปะปลายก็ไปแง้มๆตัดเอานะคะทุกคน แกคุณหนูท่านหนึ่ง แบบเรียบร้อยพูดน้อยน่ารักขึ้นมาเลยทุกคน มันได้มันได้ทุกคนดูดิ แล้วจะบอกว่ากางเกงเนี้ยสั่งมาซ้ำ คือแบบแล้วมารู้ตัวอีกทีนึงก็คือตอนสั่งของไปแล้ว ก็ว่าทำไมมันคุ้นๆจังวะตัวนี้แบบ เนี่ยนะคะทุกคนก็จะเป็น feel ที่แบบ ฮอตฮิตมาแรงช่วงนี้เนาะมันก็ใส่สบายดีอยู่นะคะทุกคนค่ะ มันก็จะเป็นแบบปล่อยๆ ดูแบบ over oversize นิดนึงก็สามารถใส่เสื้อกับเอออีตัวแบบ วาย ทู เค นี่ คิดว่าน่าจะได้ใส่แบบ วาย ทู เค ได้เลยอะทุกคน ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเราจะมีอีเวนต์ไปแบบ งานติดยศของหน่องจิวนิดนึง ก็เลยต้องแบบเออหาชุดที่มันแบบเป็น formal ทางการขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า เออมันแบบราคามันเฮ้ยราคามันน่ารักแล้วแบบทรงมันก็แบบเออดูดีอะไรอย่างเงี้ยแบบ smoky gray แบบนี้ รู้สึกว่าใส่แล้วมันแบบเออดูขับผิวของเราแบบทำให้ดูผ่องก็จะเป็น feel อุ้ยผ้าดูดีอยู่นะทุกคนการตัดเย็บ cutting ใดๆนะคะ แล้วก็จะเป็น feel นี้ อืม มาแล้วก็มาพูดถึงเรื่อง trick การแต่งตัวของหมิวนะคะ ว่าแบบเออเลือกเสื้อผ้าในการแต่งตัวอะไรยังไง คือจริงๆอะไม่ได้มีสไตล์ที่เป็นแบบว่าไม่ได้มีสไตล์ที่เป็นแบบตายตัวมากเท่าไหร่นะแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่ช่วงแล้วแต่แบบเออช่วงไหนเขาฮอตฮิตอะไรยังไงกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะดู location เป็นหลักว่าที่ที่เราจะไปเนี่ยเราสามารถแต่งตัวได้มากน้อยแค่ไหนเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ สามารถติดตามแบบพวกที่เป็น feel แบบอัปเดตเสื้อผ้าเทรนด์ต่างๆนะป้ายยาพิกัดต่างๆอ่ะอ่าส่วนใหญ่จะอยู่ถ้าแบบแอปแบบสาวๆต้องมีแนะนำ Lemon Egg ของหมิวนะ พยายามมาอัปเดตให้เรื่อยๆอีกทีนึงนะคะ เสื้อผ้าใดๆที่ทุกคนถามมา คือไม่แน่ใจว่าคลิปเนี้ยจะก่อนสิงคโปร์หรือหลังสิงคโปร์นะจะพยายามตัดให้ได้ก่อนสิงคโปร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝากติดตาม vlog สิงคโปร์ของเราด้วยนะ เราแบบ เออ เดี๋ยวจะเก็บมาให้แบบได้เยอะที่สุดนะ พวกของกงของกินที่เที่ยวต่างๆนะคะ เทรนด์การแต่งตัวอะไรอย่างงี้ต่างๆก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ทั้งแบบทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นแบบเอ่อ ไอ จี TikTok miewnitcha คือเป็นชื่อเดียวกันหมดเลยนะ ประมาณนี้มีอะไรสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถเม้นคอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่างๆนานาที่ทุกคน request จะทยอยมาทำให้อีกทีนึงนะคะ ทุกคนฝากช่องน้อยๆของหมิวไว้ด้วยนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวจะพยายามมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ทุกคนไปละบ๊ายบาย